วิดีโอติดตั้ง วีโก้ตัวเก่า งาน twi งานหนาหล่อๆเลยครับ ติดตั้งพร้อมบันไดข้างเหล็กครับ งานหล่อๆเลยครับ โอเคครับ สวยงามครับ กันชนเหล็กสวยๆครับ ติดตาม ชมหน้าเพจได้ครับ ผลงาน มีขายมีบริการติดตั้งนอกสถานที่ครับ